เป็นเหยื่อ
เท่าไหร่นะ
ผู้เสพเป็นผู้ป่วย
สิบเจ็ดเอ้ยวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
ทำยังไงเราจะให้ผู้เสพก็มีที่ยืนในสังคม
สิบเจ็ด
เราไม่เอา
มิถุนาย
น้องๆที่สมัครใจเข้า
นสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เข้าเข้าสู่กระบวนการบำบัด
คุณพ่อสวดมนต์ตอนเช้านะคะ
ไปที่อื่นเราไม่ให้เขา เจ้าที่ทุกภาคส่วนก็จะลงมาที่ชุมชน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้อง
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ไม่ให้มีผู้ค้า ผู้ค้าต้องไม่มีที่ยืนในชุมชนที่ตำรวจมาทำโครงการนี้ สมัครใจก็บำบัดแล้ว น้องๆไม่มีประวัติ
เอาสวดมนต์เสร็จแล้วเหรอ
น้องๆมีที่ยืนในสังคมครับ
อืม
สวดมนต์เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ระบบนี้จะใช้ความสมัครใจไม่ถือว่ามีความผิดยกเลิกการบังคับควบคู่กับการฟื้นฟูสภาพทางสังคมให้ผู้บำบัดแล้วอยู่ในสังคมได้
เอา <laughs> เดี๋ยวมันไปชงโอวัลตินให้นะ
อืมเดี๋ยวมันจะไปล้างหน้าล้างตาก่อน
ฮะ
ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อน
ล้างหน้าล้างตาแปรงฟันก่อนจะกินได้ได้กินอุ่นๆใช่ไหม
อืม อืม อืมออกมาแล้ว
กินก่อนได้ไหมอ่ะ
อืม
กินก่อนไหม
ได้
นั่งรอตรงนี้นะ
อืม
เดี๋ยวชงให้
แต่ปัญหาทางสังคมค่อนข้างซับซ้อนเฉพาะบุคคลทั้งปัญหาครอบครัวการศึกษาและอาชีพรวมถึงความพร้อมของหน่วยงานงบประมาณที่ใช้อาจทำให้การแก้ไขปัญหาทำไม่ได้ในทันทีทันใดซึ่งหากจะให้เห็นเป็นรูปธรรมต้องอาศัยความเข้าใจ
เดี๋ยวมานะชงโอวัลตินให้
ชุมชนและเวลาธนพัฒน์กิติบดีสกุลรายงาน
กลับมาข่าวต่อไปนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกนะคะที่เราโปรยไปช่วงต้นรายการเป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจเนี่ยเขาพยายามสกัดจับคนขับรถบัสคันหนึ่งที่หนีด่านตรวจค่ะคุณผู้ชมถึงขั้นที่ต้องใช้ปืนยิงยางรถยนต์นะคะไปดูภาพบางช่วงบางตอนพร้อมๆกันหลายๆคนบอกว่า
สวัสดีค่ะ
เหตุการณ์เหมือนกับในภาพยนตร์เลยค่ะ
ตอนนี้ดูคุณพ่อไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปชง นมโอวัลตินให้พ่อกิน เอาพ่อพ่อดูโทรทัศน์ไปก่อนนะ ดูข่าวไปก่อนหรือว่าจะปิด
ยัง
ยังใช่ไหม
เราก็อยากลงเหมือนกันนะใครจะอยากอยู่อ่ะ
ข่าวยังไม่หมด
อืมมันถ่ายพ่ออยู่นะ
คลิปที่ถ่ายมาจากในรถบัสนะคะคุณผู้ชมคือคนขับรถบัสคันนี้เขาขับหนีด่านตรวจ
เดี๋ยวมานะ เมื่อกี้ทายาให้พ่อมือพ่อบวม
ในรถคันนั้นมีพนักงาน
ดูมือพ่อบวม พ่อไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้
ตรวจ ปัสสาวะแต่ว่า
อยู่
ไม่ยอมหนีตำรวจ
มือพ่อบวมเดี๋ยวเอามือสองมือมาเทียบกันดิเอามือนั้นมา
ผู้ขับตามสิ
อืมดูดิโอ้ยข้างหนึ่ง
คนขับรถบัสคันนี้
แต่เหมือนทายาให้พ่อเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะให้รถคันนี้
พ่อไม่เจ็บแล้วใช่ป่ะ
อืม
ไหนเงยหน้ากัน ไม่เจ็บแล้วนะ
ไม่เจ็บ
ไอ้จื้อจังนิ้วไงไอ้เงี้ยคนหล่อนะเนี่ยโอ้หล่อหล่อ
ดังหลายนัดมาก
ขนาดยังไม่ล้างหน้ายังหล่อเลยนะเนี่ย
สุดท้ายคนขับก็นำรถไปจอดข้างทางแล้วก็ทิ้งรถให้ตำรวจเข้าไปป่า
นั่งอยู่นี่ก่อนนะ
ส่วนภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่
พ่อจ๋า
นี่ไปแล้วไป
นี่นี่
นะ
แล้วไปแล้วนี่
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่นะคะ
นาทีไล่ล่าเลยเนาะ
ใช่ตำรวจขับรถไล่ล่ารถบัสคันดังกล่าวมีการใช้อาวุธปืนยิงยางรถบัสด้วยจากนั้นคนขับเขาก็จอดข้างทางนะคะในซอย ยี่สิบสี่ นะคะซอย ยี่สิบสี่ เลยตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ตำรวจพยายามเข้าจับกุมคนขับแต่คนขับเปิดประตูรถเข้าป่าไปโอ้โหโดยตำรวจสภ.บางบ่อเนี่ยก็ตรวจสอบบริเวณหน้ารถพบยาบ้า สิบสอง เม็ด
อ๋อ
นี่ไงก็เลยหนีตำรวจถุงพลาสติกสีฟ้าจำนวนหนึ่งและอุปกรณ์การเสพจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะตำรวจบอกว่าได้ตั้งด่านตรวจสิ่งผิดกฎหมายบริเวณถนนเทพรัตน์แล้วพบรถบัสวิ่งเข้ามาขับเข้ามาบอกให้จอดแต่คนขับเนี่ยไม่ยอมจอดฝ่าด่านตรวจแล้วก็ขับหลบหนีก็เลยได้จัดกำลังติดตามค่ะใช้อาวุธปืนยิงยางรถยนต์นะคะทำให้ยางแตกแล้วคนขับเนี่ยก็เลยจอดทิ้งไว้ จอดรถทิ้งไว้แล้วก็หนีเข้าป่าไปตำรวจได้อายัดรถบัสไว้ตรวจสอบและติดต่อเจ้าของรถเข้าให้ปากคำใช้เป็นข้อมูลประกอบคดีโดยมีการให้เจ้าของรถช่วยติดต่อคนขับรถแต่ว่าติดต่อไม่ได้ทำให้ต้องมีการออกหมายเรียกคนขับรถมาให้ปากคำนะคะแล้วก็จัดชุดสืบสวนเร่งตามตัวคนขับรถบัสมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเรียกเจ้าของรถมานะครับ แล้วก็ ยกรถไปบันทึกขึ้นรถไว้ที่โรงพักแค่นี้เองเดี๋ยว สำหรับ ผู้ขับขี่เนี่ยเดี๋ยว ตำรวจจะออกหมายเรียกทีหลังนะครับ
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ในรถบัสหกคนเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเขาเดินทางไปที่สภ.บางบ่อด้วยไปสอบถามข้อมูลแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมนะคะรวมทั้งความรับผิดชอบโดยระบุว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่ยางรถแล้วก็ตัวถังรถทั้งๆที่มีพนักงานนั่งอยู่ในบัสแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงในคลิปไปคือแบบกรีดร้องกันด้วยความหวาดกลัว
เขาบอกว่ามันเกินกว่าเหตุเนาะเพราะว่ากลัวว่าถ้าโดนลูกหลงมาทำไงอ่ะใครรับผิดชอบแบบนี้นะฮะ
นั่นน่ะสิคะ อ่ะฟังเสียงพนักงานกันหน่อยค่ะ
อยากมาคุยกับเขาว่า ทำไมถึงทำกับประชาชนแบบนี้
อืมขอความเป็นธรรม
ใช่คือไม่ได้มา
ในเมื่อรู้ว่ามีพนักงานในรถ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงกล้ายิง
ใช่เรา
อืม
เออ
เราอยากรู้แค่นั้น
ตอนนั้นพนักงานเยอะไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะมีผู้ชายอีกคนนึง
นี่ไง
ห้าหกคน
ค่ะ
หกคนใช่
ใช่
คือเราอยากมาขอความเป็นธรรมแค่นั้นเอง
เขาคุยเขาคุยกับคนขับรถแล้วว่าขอไปส่งพนักงานก่อนได้ไหมเออเขาพูดกันแบบนี้
เออคุณจะไปจับกันยังไง
ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าเขามีพนักงานอยู่ในนั้นทำไมคุณยังกล้ายิง
เข้าไป
อ่ะมาดูอีกคดีนะฮะที่พระนครศรีอยุธยาอันนี้ก็อุกอาจไม่แพ้กันนะเขาบอกว่านั่งอยู่หน้าบ้านแท้ๆกำลังจะนั่งกินหมูย่างอยู่จู่ๆนะฮะดูภาพฮะมีวัยรุ่น
ค่ะ
สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยมาจากไหนไม่รู้
มาเยอะมาก
จอดรถอาวุธครบมือ
ค่ะ
โอ้ลงไป
นี่ไงนี่ไงที่มากันสามคันเนี่ยนะ
โอ้ รุมทำร้าย เจ็บสาหัสเลยฮะแล้วก็ยังจับกุมกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถยนต์สามคันก็มีกระบะสองใช่ไหมรถเก๋งอีกคันหนึ่งมาจอดริมถนนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยประมาณสักสามสิบคนได้มีอาวุธครบมือทั้งมีดทั้งไม้ขวดเหล็กลงมา รุมทำร้ายกลุ่มคนที่นั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยอยู่หน้าร้านขายของชำโอ้แต่ละคนเจอแบบนี้วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยนะครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยหนีไม่ทันฮะถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำแถวแถว
ค่ะ
ริมถนนสายตานิมบางปะหันพระนครศรีอยุธยาช่วงห้าทุ่มของวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีชายหนึ่งคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสดวงตาข้างซ้ายเยื่อตาขวานี่แตก
เออแล้วก็ผลักกัน แล้วผมใส่ก็เลยดัน
แต่เราเปิดก่อน
ครับ
ผมไม่ได้ต่างคนต่างลุมตีกันนะ
ครับไม่ได้ผมไม่มีตามคลิปพี่ แต่มีแก๊ปมีแก๊ปหลายคนที่บอกว่าเขาชอบไปขู่แก๊ปแบบเฮ้ยไม่ชอบแก๊ปมานั่งตรงนี้ เขากลัวแก๊ปจะแกล้งลูกค้าเขาแต่ไม่ได้แกล้งหรอกพี่ถ้าตีกันเนี่ยก็ตัวต่อตัวเดียวเดียวเดียวผมคงไม่แกล้งก็ได้ผม เพราะว่าเขาก็บอกว่า เขายอมอยู่ถ้าเหมือนอันนี้ที่แต่เขาลุมนะพี่ ที่ต้องเขาลุมอยู่ว่ามันเจ็บนะพี่เขาลุมเออ
เจ็บใจด้วย
ครับ
อ่าเพื่อความเป็นธรรมเท่าเทียมฟังอีกฝั่งบ้าง
ครับ
ฝั่งคนขับลิมูซีนนะคะ
อืม
คุณธีรพงศ์บอกว่าตัวเองเนี่ยขับลิมูซีนไปตามสนามบินได้รับสัมปทานจากสนามบินถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง แต่ว่าคนขับ Grab เนี่ยเดินมาหาเรื่องมาชี้หน้ามาพูดท้าทายแล้วก็ชกที่หน้าด้วยเจาะกรามร้าวเลย
สวัสดีค่ะ โอนตินพ่อมาแล
คุณ ธีรพงศ์ก็ยังยืนยันนะคะว่าไม่ได้รุมแต่มันชุลมุนกันเอง
้ว นี่ หนึ่งแก้วนะคะ
เอาง่ายเขามาหาเรื่องผมนะผมไม่ได้อะไรนะ
พร้อมกับน้ำ
ปึ๊บ
หนึ่งขวด
อีกแป๊บนึงมันก็เรียกมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงฟ้อนหรือเปล่ามึงพี่ชายบอกว่าเออคุยกับมันสักหน่อยก็เลยเดินไปปึ๊บมันก็ใส่หน้าเลยเขาเรียกอะไรกามเล้าอะไรนะแล้วพี่ชายผมก็เลยไปช่วยแยก แล้วมันยังไม่หยุดต่อยผมเขาก็เลยไปล็อกคอล็อกอะไรมันลงเขามาหาเรื่องไงพวกผมก็ต้องป้องกันตัวถามว่ารุมไหมคือมันชุลมุนหมดแก๊ปป้ายดำนะครับที่เขาผิดกฎหมายนะคือเขาเข้ามาเรียงกันเต็มประมาณสิบกว่าคันพวกผมนะมาสัมปทานไว้ที่นี่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของผมเขาก็เลยมานั่งเต็มเลยไม่ไม่ได้อายพวกผมเลยนะผมว่ามันผมว่ามันน่าเกลียดอย่างเงี้ยคือใครเข้ามาหากินอยู่นี่ก็ได้คือเขาบอกว่าเขาบอกเขาพูดพูดอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่
ระวัง ขาฟาดอันนี้นะ
อืม
อืม เป็นปัญหาคลาสสิกนะที่เกิดขึ้นแล้วหลังๆเกิดขึ้นบ่อยด้วยนะ
ค่ะเขาก็จอดทับจุดกัน
เออ โดยเฉพาะโซนที่เป็นที่รับผู้โดยสาร
ค่ะ
ท่าเรือเอยสนามบินแบบนี้นะครับแล้วมันก็กลายเป็นภาพลักษณ์ที่มันเกิดขึ้นออกไป
ค่ะส่วนมากถ้าผ่านแอปก็จะมีการนัดกับผู้โดยสารว่าต้องไปจุดไหนจุดไหนไม่ได้จอดแช่นานแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ เรื่องต่อไปครับถามคุณผู้ชมแล้วก็ถามพี่แอนหน่อยว่าถ้าเกิดเรานั่งอยู่ในบ้านปกติเนี่ย
ค่ะ
อยู่ดีๆมีงูเห่าตกลงมาใส่หัว
เอาขนมไหม
ทำไงนะ
เดี๋ยวหยิบให้
กรี๊ดก่อนแล้วอย่างแรก
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วจะวิ่งไม่ไม่รู้จะวิ่งไปไหนได้
นั่นน่ะสิเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับงูเห่าตกจากฝ้าเพดานใส่หัวของสาววัยสิบห้า
อืมมันถ่ายอยู่
ปี ไปดูกันหน่อยครับ นี่ฮะ จะค่อนข้างไกลนิดนึงคุณผู้ชม
ดูพ่อกินโอวัลตินนะคะ
เฮ้ย
สะดุ้งไปกับเขาด้วย
อ่ะตกมาแล้วรอบนึงก่อนใช่ไหมหลังจากนั้นจะตกมาอีกอีกชั้นหนึ่ง
เออใช่ใช่มันมาติดอะไรสักอย่างนะ
อ่านี่ฮะ คุณผู้ชมดูตามวงกลมสีแดงนะนี่มาแล้วมาแล้ว
ชอบไป
คุณเห็นก้อนนี่เห็นไหมคุณเห็นก้อนหนึ่งวุบลงมาเฮ้ย นี่ฮะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของเขาเองนะครับอยู่ที่หมู่บ้านภัทรนิเวศอุทยานทองนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี บันทึกภาพเหตุการณ์ที่ลูกสาวของเจ้าของบ้านเนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่บนโซฟาอย่างสบายใจนะจู่ๆก็มีงูเห่าตกลงมาจากช่องฝ้าเพดานใส่ที่บริเวณบริเวณหัวของเธอเนี่ยนะฮะหลังงูเห่าตกลงมาแล้วเนี่ยเธอยื้อหนีเจ้าของบ้านจึงเร่งประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยจับงูออกไปครับ
สวัสดีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เอง
ดูคุณพ่อกินโอวัลตินนะคะ
นางน้ำค้างตันติสิริวัฒน์อายุ สี่สิบหก ปีเป็นเจ้าของบ้านครับก็บอกว่าตรงจุดที่งูเห่าตกลงมาเนี่ยมันมีลักษณะเป็นช่องเล็กๆของหัวเสาบ้านครับแล้วก็โครงเหล็กหลังจากเกิดเหตุตอนนี้ได้นำเศษกระดาษเนี่ยไปปิดกั้นไว้ชั่วคราวก่อนเนี่ยคนก็ชี้ให้ดูเห็นไหม ช่องนิดเดียวเองเนี่ยเขาเอากระดาษปิดไว้ก่อนละ คือตอนนั้นเป็นช่องที่แบบว่ามันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ปกติจุดนี้เนี่ยเธอก็จะเป็นคนนั่งประจำครับแต่ว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาววัยสิบห้าปีมานั่งเล่นงูเนี่ยตกลงมาจนลูกต้องกระโดดหนีทีแรกที่ลูกบอกว่างูงูงูเนี่ยแม่ไม่เชื่อนะ
อืม
เนี่ย
มาได้ยังไงเออ
ยังพูดกับลูกอยู่เลยว่าเนี่ยงูจะเข้ามาได้ยังไง จนพยายามตามหาแล้วก็เห็นว่าเป็นงูจริงๆครับซึ่งตอนที่กู้ภัยมาจับเนี่ยก็พบว่าเป็นงูเห่าค่อนข้างดุร้าย
จะสั่นเลยนะคะ
ทำท่าแลบเลียจะฉกอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมฮะ
เพราะว่ากำลังเอาขาตั้งกล้องลง
ซ่อนอยู่หลังนั้นแต่โชคดีที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับเหตุการณ์นี้ก็ตกใจมากที่รู้ว่าเป็นงูเห่าแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้ฉกหรือว่ากัดลูกสาวนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ช่างมาแก้ไขปิดรูแล้วก็ช่องต่างๆที่คาดว่าจะมีสัตว์มีพิษเข้ามาในบ้านได้ครับฟังเสียงลูกค้าหน่อย
แล้วอยู่มันตกลงมาน้องก็กระโดดตามในคลิปอะค่ะน้องเขากระโดดแบบว่าแม่งูงูงูอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้าไม่ใช่หรอกงูมันจะเข้ามาได้ยังไง
ครับ
พอถึงจริงเสร็จปุ๊บไปไปดูส่องตรงเนี้ยค่ะ มันเลื้อยมาตรงเนี้ยก็คือรู้ว่ามันเป็นงูอะ
มันงู
แล้วเราก็ตอนแรกเราไม่รู้เป็นงูอะไร
ซึ่งเขามาช่วยจับ
น้องเขามาช่วยบอกเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นงูเห่า เราก็เลยแบบจริงๆเราไม่รู้เราไม่กล้าดูอยู่แล้วอะรู้ว่ามันเป็นสีดำอะเราก็กลัวว่ามันเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อืม
เรียกช่างมารื้อแล้วก็อุดตามช่องรูอะไรให้หมดเลยอะ
ให้หมดเลย
ใช่แล้วก็
ถือว่าอันตรายนะ
อันตรายอะกลัวด้วย
แล้วมันงูเห่าด้วย เรื่องงูเนี่ยน่ากลัวนะคุณผู้ชมผมมีประสบการณ์สั้นๆไอ้แบบที่บอกว่าปิดรูเนี่ยควรปิดจริงๆ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเมื่อก่อนนะตอนนั้นอยู่มัธยมแล้วก็บ้านเนี่ยอยู่ที่สุโขทัย
อืม
อยู่ในวิทยาเกษตรก็เป็นบ้านที่อยู่มีสวนมีอะไรเยอะนี่แหละครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยทำห้องใหม่ซึ่งห้องน้ำในห้องแขกเนี่ยก็ตอนแรกยังไม่มีทางระบายน้ำ
อืม
คุณพ่อก็เจาะรูในห้องน้ำใหญ่ประมาณนึงเพื่อ
อืม
อา
เวลาเราอาบน้ำอะไรก็จะไหลออกไปบ่อด้านนอกอะไรอย่างนี้นะฮะ
นานๆเจอขนมปัง
จนมีวันหนึ่งแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกอึ่งอ่าง
เค้ก
อา
ก็จะแอบเข้ามาเยอะ
จ้ะ
นะครับในวันหนึ่งเนี่ยผมก็นอนอยู่นอนอยู่เสร็จปุ๊บแล้วอึ่งอ่างเนี่ยจะชอบมาแอบไอเตียงใต้เตียง
อืมใกล้ชิดเชียว
เออเป็นประจำหน้าที่ประจำ
อืม
สวัสดีค่ะ
ของคุณแม่ก็คือเขาก็จะเปิดแล้วก็แบบเอาที่คีบมาคีบอึ่งอ่าง
ดูพ่อกินโอวัลติน นม
ไปทิ้ง
ชินแล้วกับเอกอึ่งอ่างชิน
ใช่เราอยู่กันแบบบ้านสวนไง
อืม
ก็แบบสัตว์อะไรต่างๆก็เข้ามาได้
ค่ะ
จนวันหนึ่งคุณแม่มาแล้วเราเปิดใต้หมอนเหมือนเดิมเปิดเสร็จปุ๊บแม่ปิด
เพราะว่า
อ่ะ แล้วถามว่าแขกเรียกพ่อแล้วก็ถามทำไมอ่ะบอกงู
เจอเจอแล้ว โอ้โฮ
เท่านั้นแหละผมก็ทำหน้าที่ลูกผู้ชายที่แท้จริงปีนขึ้นโต๊ะแล้วก็ตะโกนเรียกพ่อ
โดย อืมนึกว่าจะเออยังไงหรือกู้ภัยหรือจับงู
แล้วพ่อก็มาเปิดจริงๆสรุปเป็นงูคอแดง
อ๋อ
งูคอแดงก็ตัวไม่รู้คุณผู้ชมรู้จักหรือเปล่านะมันเป็นงูตัวสีเขียวแล้วคอแดงๆมีพิษนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละแต่ก็ไม่ควรไปโดนกัดนะ
อืม
นะครับก็สุดท้ายก็คีบออกไปหลังจากนั้นก็เลยต้องเอาตะแกรงเนี่ยเล็กๆเนี่ยเพื่อมาปิดช่องระบายน้ำ
ค่ะ
เพราะมันมาได้จริงๆนะ
อืม
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะตามอึ่งอ่างมากินอึ่งอ่าง
อืมอาหารเขาอยู่ตรงไหนเขาก็ไปตรงนั้น
เอ อ แล้วก็ดันมาติดใต้เตียงฉัน
นะ แล้วก็ที่เย็นๆน่ะดูสบายๆนะคะระวังกันให้ดีนะคะเตือนภัยเรื่องงูค่ะมาดูที่จังหวัดน่านนะคะมีเหตุจี้ชิงทรัพย์คุณยายเจ้าของร้านของชำนะคะแต่ว่าจับผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะแต่คุณยายเนี่ยเจ็บใจจริงๆแหมคนคุ้นเคยกันนะทำกันอย่างนี้ได้ยังไงถอดรองเท้าแตะตบไปสองที
ครับ อืมประมาณนั้นครับ อืม ครับ อ๋อเออ
อืมผู้ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายแบงค์นะคะตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีที่เขาใช้มีดสปาร์ต้าค่ะจี้ยายเจ้าของร้านชำจับมัดมืออุดปากชิงทรัพย์ไปประมาณ หนึ่งพัน บาทจากนั้นก็ขึ้นรถหลบหนีไปที่อุดรธานีนะคะการทำแผนเนี่ยใช้กำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดน่านค่ะและกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองน่านรวมๆก็มากกว่า สี่สิบ นายเพราะกลัวค่ะกลัวว่าในแบงค์เนี่ยจะถูกกลุ่มญาติๆของคุณยายผู้เสียหายแล้วก็ชาวบ้านมารุมทำร้ายแต่ว่าชุดสืบสวนเขาทราบข่าวว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์มารอในแบงค์ช่วงทำแผนด้วยซึ่งสาเหตุที่ทำให้ญาติของคุณยายโกรธแค้นเนี่ยเพราะว่าในแบงค์ผู้ต้องหาคนนี้เขาเคยทำงานกับน้องชายคุณยายผู้เสียหายด้วยเรียกว่าคลุกคลีกันดีกับคนในบ้านเลยนะคะ
ครับ
มองว่าในแบงค์เนี่ยเป็นเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งจึงทำให้การ ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเกิดขึ้นท่ามกลางเสียงก่นด่า
อืม
ก่นด่าสารพัดเลยนะคะโอ้ยคนคุ้นกันเอ็นดูเป็นลูกเป็นหลานทำนี้ได้ไง
อืม
จุดแรกค่ะเป็นจุดที่ในแบงค์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างบ้านแล้วก็เดินเข้าไปหลังบ้านใช้มีดมีดเลยนะสปาต้าเลยนะจี้บังคับคุณยายขึ้นไปห้องชั้นสองจากนั้นมัดมืออุดปากแล้วก็รื้อค้นทรัพย์สินด้านล่างก่อนจะได้เงินลิ้นชักคุณยายไปนะคะซึ่งระหว่างที่ทำแผนจุดรื้อค้นทรัพย์สินเนี่ยคุณยายเองก็นั่งดูไปด้วยอ่าว่าทำแผนอะไรยังไงจู่ๆไม่ไหวแล้วนี่ก้มลงไปหยิบรองเท้าแตะโอ้ฟาดสองทีถ้วน
ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องห้ามค่ะ
มีหมวกกันน็อกอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
เออ
แต่ก็ได้ความสะใจแหละไม่รู้จะทำยังไงเขาได้นะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบนำนายแบงค์ไปขึ้นรถเลยเท่านั้นไม่พอกลุ่มญาติๆของคุณยายก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายอีกด้วยแล้วก็รวมตัวกันมามากขึ้นมากขึ้นระดมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะส่วนจุดอื่นตำรวจงดค่ะของงดทำแผนก่อนกลัวว่าญาติยายไปดักรอเดี๋ยวจะวุ่นวายกันไปใหญ่ทางผู้การจังหวัดน่านสั่งยกเลิกทันทีเลยนะคะด้านนายบุญค่ะคนนี้เป็นน้องชายของคุณยายบอกโกรธโกรธหนักจริงๆเอามีดมาจี้พี่สาวได้ยังไงแถมจับมัดไขว้หลังอีกซึ่งแขนพี่สาวเคยหักมาแล้วด้วยนะตอนนายแบงค์ทำงานด้วยกันเลี้ยงดูเต็มที่มาทำแบบนี้ได้ยังไงเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธโดยใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปค่ะเป็นเหตุทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเบรกแรกของเราก็ถือว่าหนักหน่วงหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลายเพราะผมเสียเปราะขาดร่วงใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามินช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึงสิบเท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอย บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
นี่คือมืออาชีพเกษตรกรไร่อ้อยดีเด่นเลือกใช้ปุ๋ยซอยเมท
เหมือนพี่เขามีอะไรจะพูด
ผมไม่มีอะไรจะพูด
อ้าวอ๋อพี่คอแห้งงั้นโปรโมชั่นมาเลยผลผลิตดีรายได้ก็ดีวันนี้ปุ๋ยซอยเมท
แจกสามชั้นหนึ่งแจกของมากมายสองแจกทุนการศึกษา สามสะสมแต้มแลกของ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ ปุ๋ยสตาร์เบแป้งซุปถุงแรงลูกเป็ด
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ ที่เลือกไฮคิววันพลัสซูเปอร์โกหนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทายที่มั่นใจไฮคิววันพลัสซูเปอร์โก Take Me Out สัปดาห์นี้พบกับหนุ่มโสดผู้พาดาที่มาพร้อมกับบทบาทที่ปรึกษาชีวิตที่มีแต่สาวๆเข้าหาเป็นว่าเล่น
ที่หนูทะเลาะกับแฟนแบบเฮ้ยเรื่องของตัวเองก็ต้องจัดการด้วยตัวเองสิคะ Take Me Out วันเสาร์บ่ายสอง หัวร้อนตอนบ่ายสองนี้อลหม่านกันแน่นอนในรายการมีกี่เรื่อง ติดตามชมหัวร้อนตอนบ่ายเสาร์นี้ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม
ผิวกล้วยตัวนี้ทำนานร้อยกว่าปีแล้วนะคะลูกอยู่กับหมาครอบครัวกลมเกลียวกันได้กลมเกลียวจะเลิกจะเลิกขายคุณไม่ให้ขายเลยไม่เลิกตัวมันเทศเนี่ยเวลาต้องทำยังไงต้มเสร็จก็กินแล้วออกปุ๊บแล้วตำเลยถ้าไว้ให้อมทอดถูวิ่งก็ทอด
ถูกบ่อยทุกยิ่งยังไม่ถึงรับฟรีครับ รายการไทยนิยมทุกวันอาทิตย์ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสามพลัส
ร้อนแค่ไหนก็มั่นใจด้วยใหม่แป้งเย็นโปรเทคเกิร์ลฟูผิวมีทับทิมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นกายพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง
วันเกิดไปที่ หกสิบ ปี ใครก็มีสิทธิ์ได้เกิด ไม่ว่าจะเกิดก่อน เกิดมาสักพัก หรือคนที่เพิ่งจะเกิด ก็มีสิทธิ์เกิดจากโชคใหญ่กับวันเกิดไปที่ หกสิบ ปี ส่งชิ้นส่วนมาที่ตู้ปนเก้าสิบเก้า ปนส สมุทรปราการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์ ลุ้นของรางวัลมากมาย หกร้อย รางวัล มูลค่ากว่า หก ล้านบาท มีสิทธิ์เกิดกับความอร่อยได้ทุกเดือน ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้น
ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White All Two สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน สาม วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
สำหรับผิวบอบบาง ทีมเลือกผ้าอ้อมที่อ่อนโยนที่สุดจากมัมมี่โพโกะ
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic ให้ผิวบอบบางของลูกน้อย ชุ่มชื่นด้วย jojoba oil พร้อม organic sea cheese ซึมซับเร็วอ่อนโยนต่อผิว
ผิวแห้งสบาย อารมณ์ดีทั้งวันเลย
ใหม่ MamyPoko Super Premium Organic
ยาฆ่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาฆ่าน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จัดไป สามดี
เพื่อลูกสามปีคุ้มในกล่องเดียว
มีไอรอนด้วย จัดมาโดนใจเต็มเต็มโดเมกซูโกสามดีไอรอนแอคทีฟพลัส
แมลงสัตว์โลกแมลงสัตว์กัดต่อย และอาการคัน น้ำมันตรา
หกโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับในช่วงนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องราวดีๆทางด้านการเกษตรกันหน่อยนะครับเพราะว่าในการเกษตรเนี่ยเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับเทคโนโลยีที่พัฒนาไปการเกษตรก็ต้องพัฒนาไปเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกข้าวครับเมื่อวานนี้ที่ศูนย์วิจัยข้าวนะครับจังหวัดพิษณุโลกได้จัดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีครับลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนื่องในวันข้าวและก็ชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับในงานเนี่ยก็มีการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีลดต้นทุนด้านการเกษตรและเทคนิคการเพิ่มผลผลิตมาเผยแพร่ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อที่จะได้นำไปปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตข้าวให้เหมาะสมครับสามารถเพิ่มผลผลิตและก็ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงการตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศ ในงานยังเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นและประสบการณ์กับหน่วยงานราชการเอกชนและก็เกษตรกรด้วยนะครับเพื่อร่วมกันสร้างความเข้มแข็งทางอาหารให้กับประเทศชาตินอกจากนี้ครับมีการสาธิตการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรแปลงสาธิตพันธุ์ข้าวและการปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์รวมถึงองค์ความรู้อื่นๆที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นำมาจัดแสดงอย่างเต็มที่นะครับซึ่งเป็นประโยชน์ตอบโจทย์เกษตรกรและก็สามารถนำไปปรับใช้กับแปลงนาของตัวเองได้เกษตรกรที่สนใจก็เข้าไปหาความรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับโดยงานเนี่ยมีวันนี้อีกหนึ่งวัน นะที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกครับ
ค่ะเชิญชวนกันนะคะ มาดูผลงานของคนไทยนะคะที่สามารถคิดค้นเครื่องตรวจวัดสุขภาพของเครื่องจักรได้สำเร็จนะคะแล้วก็ไปคว้ารางวัลมาแล้วค่ะได้เหรียญเงินมาจากประเทศเกาหลีค่ะ เป็นเครื่องตรวจวัดสุขภาพเครื่องจักรนะคะเป็นเครื่องวิเคราะห์อัตโนมัติค่ะใช้ตรวจเสียงความสั่นสะเทือนการรั่วไหลของลมน้ำและไฟฟ้าสำหรับเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะเรียกง่ายๆว่าเป็นเครื่องวัดสุขภาพเครื่องจักรด้วยสัญญาณอัลตราโซนิกและสนามไฟฟ้าเครื่องวัดแบบนี้ถ้าเป็นของต่างชาติจะวัดได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเฮิรตซ์นะคะแต่ว่าของคนไทยเนี่ยสามารถวัดได้ถึงห้าร้อยกิโลเฮิรตซ์ค่ะเป็นเครื่องที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินจากประเทศเกาหลีซึ่งเขาเขียนโชว์เอาไว้เลยนะคะว่านี่ขอท้าฝรั่งทั้งสามโลก ภูมิใจในฝีมือคนไทยนะคะเครื่องนี้ถูกนำมาแสดงค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับภาคอุตสาหกรรมในงาน ซี บี เอ็ม Day นะคะ ซึ่งย่อมาจาก Condition Based Maintenance ค่ะ จัดขึ้นที่ย่านบางแสน จังหวัดชลบุรี โดยสถาบันไทยเยอรมันค่ะ งานนี้ถือว่าเป็นงานสำคัญของภาคอุตสาหกรรมนะคะ จัดขึ้นเพียงปีละหนึ่งครั้ง ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ระหว่างผู้ขายเครื่องจักรอุตสาหกรรม และผู้ใช้อุตสาหกรรมค่ะ เพื่อลดความเสียหายของธุรกิจจากการเสื่อมของเครื่องจักร ซึ่งเครื่องจักรเนี่ยต้องทำงานกันหนักนะคะ
กินเสร็จแล้วเหรอ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
วันการที่มีเครื่องมือมีอุป้กรณ์มาช่วยในการทำงานของเครื่องจักรอุตสาหกรรม
พ่อสวดมนต์เสร็จแล ว ก็กินโอวัลตินต่อ <laughs> พ่อกินนมเสร็จเอ้ยกินเอ้ยสวดมนต์เสร็จแล้ว
ดีขึ้นเร็วขึ้นเสียน้อยลงหรือว่าเสียก็ซ่อมได้ทันเวลาถือเป็น
แล้วก็กินโอวัลตินกินกล้วยด้วย
เพราะว่าถ้าเครื่องจักร
เออ
วัสดุซ่อมไป ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายต่อธุรกิจอย่างมาก
กินกล้วยด้วย
แต่ละปีจึงต้องมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมา
มีคนดูสามคนแล้ว
ประเทศไทยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ใครที่ชื่นชอบการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวเป็นพิพิธภัณฑ์ โฟร์ ดี แห่งใหม่เลยฮะที่จังหวัดระยองเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเจ้าตากนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูครับพิพิธภัณฑ์ย้อนอดีตแห่งนี้นะครับเรียกว่าอุทยานการเรียนรู้
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดระยอง
เออเคี้ยวกล้วยยังหล่ออยู่เลยนะเนี่ย <laughs>
พีเคเอส Park นั่นเองครับ อยู่ใกล้กับพระที่นั่งมหาชัยชุมพลในตัวเมืองจังหวัดระยองที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์น้องใหม่ล่าสุดของทางจังหวัดนะครับ
ชูสองนิ้วดิ
นำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ด้วยเทคโนโลยีโฟร์
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดี แห่งแรก
ขอบคุณนะคะ
และก็แห่งเดียวในจังหวัดระยอง สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบ
<laughs>
สองร้อยห้าสิบ ปีการกู้กรุงศรีอยุธยาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะพิพิธภัณฑ์นั้นเปิดตัวไปเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดระบาดครับก็เลยต้องปิดชั่วคราวแต่ว่าตอนนี้กลับมาเปิดให้ชมกันแล้วหลังจากที่โควิดคลี่คลายนะครับนี่เห็นไหมบรรยากาศ
เอ้ยเครื่องนี้ดับอีกแล้ว
โฟร์ ดี สี่มิติกันเลย
ดับอีกแล้ว
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ใช่ว่าจะมีแค่วัตถุโบราณมาจัดวางแล้วก็เดินดูฟังบรรยายตามปกตินะครับแต่มีความทันสมัย
เนี่ยชอบดับ
มีเทคโนโลยีแสงสีเสียงมาผสมผสาน
กำลังดูไลฟ์สดอยู่หลับเลย
ทำให้ผู้ชมเนี่ยสัมผัสได้ถึงบรรยากาศในอดีตแบบเสมือนจริงจึงทำให้การเข้าชมพิพิธภัณฑ์นั้นไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปครับการจัดแสดงนิทรรศการแบบถาวรแบ่งพื้นที่เป็นทั้งหมดเนี่ยสองชั้นหกโซนแบ่งไปตามเนื้อหาครับ
ดับ สวัสดีค่ะ <laughs> ดูพ่อ เมื่อกี้พ่อสวดมนต์เสร็จแล้วพ่อก็
ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีความน่าสนใจน่าติดตามเหมือนกันและน่าติดตาม
ลูกคนที่สามชงโอนตินมาให้นะคะ
ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์หรือว่าอยากเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่ควรพลาดครับ
<laughs> ลูกคนที่สามชงโอนตินมาให้
ที่นี่เปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเข้าชมพร้อมกับวิทยากรเนี่ยวันละสี่รอบคือ เก้าโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็บ่ายสามจำกัดรอบละสี่สิบคนใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อรอบฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
อืมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะคะ
พ่อกิน
เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ยุคใหม่ไม่ใช่แค่ที่โชว์ของหรือเก็บของ
ขนมเค้ก กับโอนติน
โอ้โห
แต่เป็นที่เล่าเรื่อง
เทคโนโลยีเนาะ
พ่อกินขนมเค้กกับโอนตินแล้วก็กิน
เล่าเรื่อง เมื่อตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสิบปีนะสมัย
กล้วยหนึ่งลูก <laughs>
โอ้ไม่ใช่นะ
ตอนนั้นก็ตื่นตาตื่นใจละ
ค่ะ
แต่สมัยนี้ผ่านไปสิบปีผมเชื่อว่าเทคโนโลยีไปไกลกว่านั้นมาก
ใช่ แล้วก็กระจายตัวไปอีกหลาย ๆ ที่ในกรุงเทพด้วย แล้วก็ตามจังหวัดต่าง ๆ ด้วย แหล่งเรียนรู้ที่ดีค่ะ
ไปกันได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวครับช่วงหน้าเนี่ยเตรียมที่กินที่เที่ยวมาฝากกันเยอะเลยในการข่าวเช้าตรู่เสาร์อาทิตย์ครับ
ดูมือพ่อบวมดิ
ที่ Shopee Fashion and Beauty สวยทุกลุคสนุกทุกวันช็อปสินค้าราคาดีสุดที่
เมื่อกี้ทายาให้แล้ว
Shopee
ไม่ปวดแล้ว
วันนี้ถึงสามสิบเอ็ด
หืม
ธันวาคมนี้ส่งฟรี
ไม่ปวดแล้ว
หืม
วิ่งได้
อาหารไม่ย่อย
ทำได้
อกกรดเกินเหลือประโยชน์จากกรดไหลย้อนบรรเทาด้วยกาวิสคอน
จ้า ทำได้ไม่ปวดนะ เหมือนทายา
อืม
ให้นะ
Dual Action ชนิดน้ำไม่เพียงลดกรดแต่ยังสร้างแพรเจลป้องกันกรดไหลย้อน
ลูกคนที่สามทายาให้นะคะ
อืม
เจ็ดคุณสมบัติกรดไหลย้อนเลือกกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณครั้งแรกของ
อ่ะยิ้มหวานอีกที
Ensure Pro
ไอ้เหี้ย
เอ็ม บี เพราะโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อใหม่
<laughs> ขอบคุณค่ะ